รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเปิดรับรายงานตัวนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศคึกคักมีผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษากว่า สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม คน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จัดกิจกรรมรับรายงานตัวนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มทรอีสานนครราชสีมาสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม คน โดยมีการแบ่งวันรับรายงานตัวออกเป็นทั้งหมด สาม วันคือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการรายงานตัวนักศึกษาใหม่ คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ คณะระบบรางและการขนส่ง คณะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีระดับปวส วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการรายงานตัวนักศึกษาใหม่ สถาบันสหสรรพศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ ระดับปริญญาตรี สี่ ปี ระดับปวส และระดับปริญญาตรีเทียบโอนต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการรายงานตัวนักศึกษาใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับปริญญาตรี สี่ ปี และระดับปริญญาตรีเทียบโอนต่อเนื่อง ทั้งนี้ นอกจากกิจกรรมรายงานตัวนักศึกษาใหม่แล้ว ยังมีการให้คำปรึกษาด้านวิชาทหาร ด้านกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา สำหรับนักศึกษาที่มีความประสงค์จะกู้ยืม การตรวจสุขภาพให้กับผู้เข้ารายงานตัวนักศึกษาใหม่ การจองหอพัก การจองชุดนักศึกษาและรับชุดนักศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมด้วยการสมัครเข้าร่วมชมรมผู้ปกครองและครูมทรอีสานนครราชสีมาอีกด้วย อมรเทพดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน